สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมอยู่กับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 ครับผมวันนี้ค่าย PG ดีกว่าท่านผู้ชมตี 4:51 นาทีครับผมท่านผู้ชมตื่นเช้าจัดต้องจัดก่อนครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นดีๆก่อนจะไปเล่นนะผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์สมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุดถึง 5,000 บาทครับผมค่าย918คิดและเมกา888ฝาก 500 รับไปเลย 500โบนัสรายวันสำหรับสายโบนัส 20% คืนเงินเสีย 1.1% ครับผมขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปั่นให้เดี๋ยวมีคลิปลงในช่องให้ด้วยทักแฟนเพจ Facebook กับ KU ผมชื่อไบรท์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งช่องนี้ครบ 300 sub แรกเดี๋ยวแจก 300 บาท 10 รางวัลสำหรับคนที่กดติดตามนะครับผมมา Jurassic Kingdom ลูกรักไดโดลูกรักเท่านั้นตอนนี้กำลังเดือดครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคผมเราจะมาเบาๆเลยผมวันนี้นะผมไม่หักโหมครับผม750ขอ scatter 6 ตัว ขอลุ้นหน่อยอีกตัวเดียวได้ไหม จะได้10 รอบท่านผู้ชมนะรอบเยอะยิ่งโหดโอเคคุยกันได้ แบบนี้ถือว่ากำลังดีครับผมท่านผู้ชมนะไปลุยกันเลยรอบเช้า ใครที่ตื่นเช้าก็มาจัดได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เท่านั้นมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook BKU ครับผมสำหรับ BK8 โอ้โหฟรีได้ใจเราต้องได้รอบเพิ่มเยอะๆผมท่านผู้ชมนะ อาการเป็นยังไงมาดูกันดีกว่า เอาตัวเคมาแล้วโอ้โหไม่มีคู่เลยผมมองเห็นไม่เห็นอนาคตเลยฮะ โอเค อีก5รอบผมกับคูณ8ถ้ารอบไม่มาคือเราจบนะ ไอ้นกกระยางเนี่ยผมไม่เคยได้มันเลยนะพักหลังๆนะท่านผู้ชมมันไม่ค่อยมาผม เปิดนี้ก็ fail ปะ mission fail ปะ ย้ำอีกสักรอบค่อยเพิ่ม bet แต่อยากให้จบเลยได้ไหม มา ถึงเราจะไหลใช่ไหมท่านผู้ชมนะเราก็กลับมาคูณเท่าเดิมเหมือนเดิมผมมันเน้นที่รอบนะเกมนี้ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเน้นที่รอบครับผม มาถึงเราจะไหลมันก็กลับมาคูณที่เดิมนะคูณจะค่อยๆขยับไปครับผม เนี่ยนกกระยางมาไหมท่านผู้ชมคิดว่ามาไหม เอ้ามาเฉยไว้วันนี้ผมคอยาว คอยาวมานี่สวยเลยนะดูดิถึงเนี่ย ขนาดได้วายช่อง2เนี่ยท่านผู้ชมนะผมยังไม่ชนะเลยนะลางไม่ดีอีกแล้วเดี๋ย แจ๋ว เอ้าแจ๋วผมท่านผู้ชมนะ ตัวเจไม่มาครับผมท่านผู้ชมนะบิ๊กวินไปผมเปิดนี้ผมที่เหลือคือกำไรของเรานะมาดูกันว่า4รอบนี้ผมจะได้อะไรไหมผมท่านผู้ชม โอ้โหวายมาช่อง3ผมท่านผู้ชมเสียดายมาก รอบยังมารอบยังมาขอแค่เปิดเดียวแล้วโบ๊ะบะนะท่านผู้ชมนะสุดกราฟไปอะ กำไร1,000เลิกแล้ว นกกระยางวันนี้ยังไงยังไม่มาเหมือนเดิม ใครยังไม่ดูคลิปหน้ากากนะท่านผู้ชมนะเทศกาลหน้ากากครั้งที่แล้วนะไปดูว่าผมเดือดมากครับผมโกงความตายจัดๆครับผม โอ้กลับให้ผมทำฟื้นขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวคิวมานี่ผมว่าได้เยอะอยู่นะคูณ16อะ รอบสุดท้ายท่านผู้ชมนะมาดูกันว่าจะได้อะไรไหม โอเคไม่เป็นไร มาต่อครับผมท่านผู้ชม ผมก็ยังอยู่ที่750เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะแปะเข้าไปอุ้ย14 free spin มันต้องมีอะไรดีๆครับผมจะรอบสุดท้ายของเราไหมมาดูกัน โอเคเพื่อนรอบมาก่อนแรกๆแบบรอบมาสัก10ตัว เดือดแน่ ค่อยๆมา ตัวเอ แจ๋ว นกกระยางนกกระยางตัวเคช่องแรกตัวเคช่องสองมาสั่งได้ดั่งใจผมท่านผู้ชมนะแต่คูณไม่เยอะผมท่านผู้ชมนะตัวเคช่องสอง ก็ตัวเคมามีสิทธิ์ลุ้นตัวเอผม คิดดูนะถ้าตอนนี้ผมได้เปิดแล้วคูณ10ขึ้นไปเนี่ยมันจะช็อกขนาดไหนท่านผู้ชมน่าจะเลิกไปแล้วอะ มันเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะ แล้วมันก็เปิดฟรีตามสไตล์มันนะ โหเพื่อนเอาหน่อยเถอะ เอาหน่อยเถอะ ผมอยากจบแล้วท่านผู้ชม รอบเพิ่มมาเรื่อยๆเพื่อน ขอจบเลยได้ไหมครับผม BK8 รอบตี4กับตี5อุ้ยสุดกราฟผมท่านผู้ชมนะแต่คูณไม่มีครับผม What the muck ที่เหลือคือกำไรนะอีก7รอบนี่คือกำไรเราละหรือว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับผมกำไรมากกำไรน้อยถือว่ากำไรท่านผู้ชมถ้าดูเชิงแล้วมันไม่ work เราสามารถย้ายได้นะถ้าเรากำไรแล้วนะ เราพอใจแล้วเราย้ายได้เลยท่านผู้ชมนะย้ายเกมดีกว่าเป็นผมนี่ผมได้ผมย้ายตลอดนะ ผมไม่อยู่แล้ว big win ทุกเปิด มาดูกัน โอ้โหมันจะสุดไหมท่านผู้ชมนะคูณ14แล้วผม อยากให้สุดสักรอบนึงนะ BK8 นะวันนี้นะมาเล่นอย่างเช้าผมเนี่ยฟรีกระจายเลยครับผมแต่เลิกละไม่เล่นละ ถึงกับเซ็งครับผมถึงกับมองหน้าเซ็งเลย ผมได้คูณ18 19นี่ผมยังไม่ได้เลยท่านผู้ชม ตามสไตล์มันแหละ คูณ20ตัวคิวช่องแรกเท่านั้น ไม่มาผมแต่บิ๊กวินละไม่เป็นไรกำไรละ เลิกได้แล้วท่านผู้ชมวันนี้ ถือว่าได้ค่าข้าวรอบเช้าแล้วกันท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับ BK8 เจ้าไดโนเสาร์รอบเช้าของเราผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆทุกท่านครับผม bye bye